พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ต้าวลูกตาล channel กับบรรยากาศเช้านี้ค่ะ อากาศร้อนเลยพี่น้องเบิ่ง ขี้ฟ้า บ่เป็นตาฝนตกอีกดอกจ้าพี่น้องจ้าเบิ่ง เพิ่นเอิ้นว่าขี้ฝ้าขี้ตะลึกเนาะขี้ไถเห็นไหมพี่น้องจ้าเบิ่งบ่ แม่นบ่พี่น้องสังเกตเบิ่งบ่จ้า เป็นตาแล้งไปหน้าแท้พี่น้องจ้าหรือจั่งใด ติดตามภารกิจเช้านี้ค่ะ กับต้าวลูกตาลเนาะพี่น้อง ติดตาม ตอนนี้ พี่คำมอดเตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวไปใส่เนาะเอามาสอบถามเบิ่งก่อนพี่น้อง สอบถามเบิ่งก่อนว่าพ่อมอดเพิ่นสิไปใส่เช้านี้เนาะ สวัสดีช่องต้าวลูกตาลได้จ้ะ
ครับ ช่องต้าวลูกตาล ช่องลูกสาว
ช่องลูกสาว สิไปใส่กันเนี่ยว่า โอ้ย
โอ้ยวันเลยตายกู
เราเฮ็ดอันเนื้อแดดเดียวไว้ให้ลูกสาวเพิ่นจ้ะพี่น้อง
ลิ้นวัว
นะคะ ตอนนี้เตรียมตัวสิ ไปใส่ก็บอกพี่น้องเนี่ยเอา
เราจะไปเกษตรสมบูรณ์
ถ้าไปเกษตรสมบูรณ์จ้ะเอาลุงเพิ่นมาแล้วจ้ะ
ให้กำลังใจ น้องๆหน่อยและลูกๆหน่อย
ไปให้กำลังใจน้องลูกๆพี่น้องจ้ามื้อนี้ เป็นมื้อแรกเนาะที่ออกพื้นที่แม่นบ่คุณหรือจั่งใดมื้อที่สองบ่ อ๋อมื้อที่สองที่ออกพื้นที่ ออกนอกพื้นที่เนาะพี่น้อง
โอ้ยแมงวันเลย
สาวน้อยลำเพลินโชว์
ตาย
วงสองพี่น้องพ่อมอดเพิ่นสิไปให้กำลังใจลูกๆค่ะ
แน่นตึ๊บลุงเลย เอารายละเอียดตามเตยเด้อบัดนี้เพิ่นโทรมาบอก
จ้ะเดี๋ยว
เพิ่นว่าโอ้คือให้ตั้ง3 เมตรไปตั้ง2 เมตร 50พุ่นน่ะ
กระเตยนี่ล่ะบอกแล้ว
บัดนี้จะได้เฮ็ดใหม่เด้อบัดนี้บ่แม่นถอดเด้หมายถึงว่า พื้นมันเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอาไม้มาให้ พื้นมันให้มันขยายออก3 เมตร เนี่ยแบบนี้แหละออกมาแบบนี้แหละครับขอบเสานี่แหละครับ
ค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านไอ้พ่อเป็นสาวน้อยเพชรบ้านสาวน้อยลำเพลินโชว์ลูกๆอยู่เกษตรสมบูรณ์เนาะค่ะบ่ไกลจาก
หมอบ่ให้มุกเขาจะเอากระเบื้องมาให้
บ้าน บ่ไกลจากบ้านเนาะพี่น้องเนาะ
เบื้องแบบไหนนะ
พ่อมอดเพิ่นก็เลย
นี่หลายแสนอยู่
นะคะ จะไปแล้วค่ะ อันนี้ก็
ต้องการเสียมสะดวก
พูด
เอาสัก3 เมตรดิ
เอาระวังแคบ
อะไรวะ
แคบๆอยู่นี่ที่จังได
2 เมตร 50โอเค
อันนี้ก็รู้ ถึงว่าอัน เดี๋ยวเบิ่งรถให้พี่มอดแป๊บนึง เอาแคบๆแล้วสิถอยออกมาได้ป่ะพี่น้อง กับความสามารถพิเศษของ พ่อมอดจ้า ชนชน ชนร่มค่ะ เพิ่นอยู่ถ้าแคบๆเองเด้พี่น้องหักไปหมุนจอด จริงๆแล้วมันก็จอดได้แต่แกเอาร่มมาวางไว้ข้างหลังไงพี่น้อง ไปทางนี้
เอาบ่มาไว้บ่ได้เบิ่งเจ้าของ เอิ้งเอาทุกคืนเด้อ
จ้า เอาพี่น้อง ถึกโอ่งข่อย โอเคยาว อ่ะค่ะ ไปแล้วพี่น้อง ติดตั้งลมไปคือเก่า ไปแล้วพุ่น ไปให้กำลังใจสาวน้อยลำเพลินโชว์จ้าลูกๆเกษตรสมบูรณ์พี่น้องบ่ไกลจากบ้านเตยเด้อจ้าตอนนี้ภูเขาก็ยังมีหมอกอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> บัวหมอกก็ยังจางๆอยู่จ้า ไปแล้วรอชมคลิปอันของช่องคำมอสลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเราไปติดตาม สถานการณ์หน้า บริเวณงานของมื้อนี้เนาะพี่น้องจ้า มาบัดนี้เนี่ย เอามาเบิ่ง สุ่มกาแฟเฮาต่อจ้าพี่น้อง เมื่อคืนนี้พี่สายชอชนะศักดิ์โทรมาพี่น้องจ้า <laughs> สิ่งที่ได้กับสิ่งที่คิดพี่น้องเอ้ย เราบอกว่าให้เตยเฮ็ด3 เมตรแต่ว่าเตยเฮ็ด2 เมตร 50เนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะ กะเฮ็ดรอบอันนี้ออกมาเอาพื้นให้3 เมตรก็พอพี่น้อง เสาสิอยู่2 เมตร 50บ่เป็นหยัง นี่ค่ะลุงเรามา ดิ่งไม้แล้วดิ่งเสาพี่น้อง ไม่ใช่เสาเสาตอนนี้เสร็จแล้วแต่เมื่อคืนนี่จ้ะใส่ปูนเรียบร้อย
แน่นแล้ว
แน่นบ่ลุง
แน่นอีกแล้ว
ฮะ
แล้ว
ได้แล้วมันบ่เนี่ย ได้บ่ได้ก็สร้างแล้วมันบ่ใส่ปูนแล้วติ อันนี้ต้องเอาปลายออกคุณอันลุงทั้งเจ้า
คัดตีนออกจากเย็นครับ
คัดตีนออกจากเอ็นพี่น้อง โอ้แดดแห้งแท้อันเบิ่งหมวกก็บ่ได้ใส่รู้ยางออกมาถ่ายคลิปให้อัน ช่องอันพ่อเขาหมอดเมื่อกี้เราสิเดินทางก็เลยฟ้าวออกมาถ่ายคลิปพี่น้องยามบ่ทันเราพะนะ <laughs> บัดนี้ไอ้ แน่นเตะ เขาต้องเอาไม้ออกหรือเปล่าไม้ค้ำอะลุงเพราะว่าต้นนั้นมันแน่นแล้ว
ใช่
ต้นนั้นมันแน่นแล้วไงเสาต้นแรกมันแน่นแล้วเฮาเอาไม้ค้ำออกบ่ ไอ้ พี่ชาติบอกว่า ดั้งเอาแค่50ก็พอพะนะลุง
50เหรอ
จ้ะ50โอ้ไกลนะเอาแค่50พอแล้วก็ ส่วนไม้ที่ไอ้นี่นะลุงเขาเอิ้นหยังก็ นี่ไหม
อืม
ไม้อันเนี้ยบ่รู้ว่าไม้อีหยังล่ะแล้วบอกว่าปล่อยสุดไม้เลยเด้อบ่ต้องตัด
โอ้มันคุ้มมาโอ้ ไม้เลยเหรอ
จ้ะ เราบอกว่าปล่อยสุดไม้รถไม้หน้าสามนะ เพราะว่าเดี๋ยวสิ ให้ระยะห่างระหว่างไม้แต่ละตัวอะ1 เมตร เพราะว่าเราสิเอากระเบื้องมา ให้เพิ่นมาเอากระเบื้องมาให้ ส่วนพื้น ถ้าไม้อันใดได้เฮ็ดพื้นก็ ตีพื้นไปเลยลุงถ้ามันพอเฮ็ดพื้นก่อนน่ะ แล้วก็เพราะว่าเราสิเอาไม้ปาเก้มาให้แหม ปูยากไหมลุง
จักแล้วบ่เคยเฮ็ดปาเก้เที่ย <laughs> บ่เคยเฮ็ดปาเก้เที่ย
มาเนี่ยเอา ลุงก็บ่เคยเฮ็ดไม้ปาเก้บัดน่ะ หรือจั่งใดเดี๋ยวเราสิว่าเบิ่งก่อนแล้วว่าถ้าไม้ปาเก้บ่ได้ก็จะแต่ว่าไม้ปาเก้น่ะหลายคัก ไม้ปาเก้ปูพื้นแหมลุง หลายๆ โอ้ยขออนุญาตเข้าฮ่มพี่น้องฮ้อนแฮง
เอ้
จ้ะ เอาค่อยเป็นรูปเป็นร่างไปค่อยๆเฮ็ดกันไปสองคนพี่กับน้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่การรับชมทุกการติดตามขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ลาอุ๋งอิ๋ง FC พ่อคำมอด FC ของศิลปินทุกๆท่านบ้านฮักทุกๆบ้านจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง พบกันคลิปใหม่จ้าสวัสดีค่ะ